บุดี มาจากคำว่าบูดี ซึ่งเป็นภาษามลายูหมายถึงต้นโพ เพราะในอดีตพื้นที่หมู่ที่หนึ่งมีต้นโพขนาดใหญ่อยู่บริเวณทุ่งนาเมาะปีแซ ตามคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ ประชาชนและคนในพื้นที่ใกล้เคียงจึงตั้งชื่อว่ากำปงบูดี และอีกความหมายหนึ่งของคำว่าบูดีหมายถึงมารยาทอันดีงาม ซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของประชาชนในพื้นที่ที่มีมารยาทที่งดงาม ต่อมาคำว่าบูดีแผลงเป็นบุดีจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ประชากรทั้งหมดมีอยู่ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คน แยกออกเป็นประชากรชาย ห้าร้อยห้าสิบแปด คน ประชากรหญิง สี่ร้อยแปดสิบสาม คน และครัวเรือนทั้งหมด สี่ร้อยสิบแปด ครัวเรือน ด้านการบริหารการปกครอง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนกระทั่งถึงปัจจุบัน บ้านบุดีมีผู้ปกครองรวมทั้งสิ้น สาม ท่านด้วยกัน คือ นายอาลีเจ๊แต่ นายอาซูมิงสาและ และปัจจุบัน นายการิงเยะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน ด้านการบริหารกิจการศาสนา ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนกระทั่งถึงปัจจุบัน บ้านบุดีมีอิหม่ามคอยบริหารจัดการกิจการศาสนารวมทั้งสิ้น สาม ท่านด้วยกัน หนึ่ง นายฮัจจีอาเดดิราเม สอง นายยูนุฮ์มะแซ และอิหม่ามคนปัจจุบัน นายดาราแมงดามาลี สภาพทั่วไป ลักษณะที่ตั้งและขนาด บ้านบุดีเป็นหนึ่งในแปดหมู่บ้านของเทศบาลตำบลบุดี อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง อยู่ห่างจากอำเภอเมืองยะลาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดห้า ตารางกิโลเมตร ลักษณะทางกายภาพ สภาพภูมิประเทศทั่วไปของบ้านบุดี เป็นที่ราบลุ่มและที่ราบเชิงเขาเตี้ย มีภูเขาทางด้านทิศตะวันออกบริเวณหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สอง ส่วนทางทิศใต้และทิศตะวันตกเป็นป่าเขาเนินสูง มีต้นไม้ปกคลุม เหมาะแก่การทำสวนผลไม้และยางพารา ตอนกลางของหมู่บ้านตลอดแนวสองข้างถนน เป็นบริเวณที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การทำนา ลักษณะดินโดยทั่วไปเป็นที่ดินราบลุ่มเหมาะแก่การปลูกยางพารา ไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชไร่ และข้าว สถานที่สำคัญ สถานที่สำคัญประกอบไปด้วยมัสยิดสองแห่ง คือมัสยิดนูรุลฮิลาล และมัสยิดมุฮัมมัดียะห์บลูกาปาลัส สำนักงานเทศบาลตำบลบูดี กองกำกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ค่ายพญาลิไท โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลา และศูนย์จริยธรรมเทศบาลตำบลบูดี
Just one big family. Oh, you're my brother, you're my sister. You're my brother, you're my sister. We're one big family. Oh, you're my brother, you're my sister. Just one big family.
Wallahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. How blessed, how blessed are those who have found you, their hearts contemplating the light of your love. So let this be the prayer of the traveler who yearns for you, O Lord. Guide me gently to my journey's end. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Hear now, hear now my heart song, my heart calls to you that you guide me, my Lord, through my soul's long dark night. I send, I send my heart song across the empty silences to you. May you fill me with peace and with light. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar.